ส่วนสีนะครับเราก็จะมีด้วยกัน 5 สี อย่างสีในห้องนี้เนี่ยครับใช้เป็นสี white oak นะครับก็คือสีตัวนี้ผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับนี่คือสี white oak อันที่ 2 ก็จะเป็นสีวอลนัทนะครับสำหรับพื้นที่ต้องการความเข้มหน่อยหรือว่าเฟอร์นิเจอร์อ่อนนะครับก็ใช้วอลนัท อันนี้จะเป็นสีเทาหมอกนะครับอันนี้ก็จะเป็นสียอดฮิตเหมือนกันเป็นสีที่เวลาปูแล้วมันจะได้ feeling แบบว่าเบาๆชิลๆนะครับ Golden Teak หรือว่าสักทองนะครับก็เป็นสีที่ยอดฮิตเหมือนกันเป็นสีที่ใส่แล้วจะทำให้เข้ากับเฟอร์นิเจอร์ได้ทุกสีเลย แล้วก็สีสุดท้ายคือสีสักอ่อนนะครับก็จะอ่อนลงมาอีกนิดนึงนะครับก็จะเข้าได้กับแนวเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นออกสีทองๆหรือว่าสีเข้มๆ